สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ หลายคนครับ รอเลขโค้งสุดท้ายจากเฮียตี๋ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 29 ครับ ถ้าทุกคนได้เบิ่งคลิปนี้อยู่ ผมคิดว่าคลิปเนี้ยน่าจะลงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งครับ วันที่ 30 คือเลขออก ผมก็บ่แน่ใจว่าผมจะเอาคลิปลงบ่ครับ แต่ว่าคิดว่าคลิปนี้น่าจะลงก่อนเลขออกทุกงวดครับ ผมก็ได้คุยกับเฮียตี๋เรียบร้อยแล้วครับ และก็เลขของเฮียตี๋เนาะครับเนาะ เลขของแกก็เข้าทุกงวดจริงครับ ถ้าหากว่างวดนี้เข้าอีก ก็จะกลายเป็นว่าสั่งส่งท้ายปีเก่าครับ ต้อนรับปีใหม่ครับ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 6 ครับผม ลองพิจารณาดูครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นเพียงแค่แนวทางครับ งวดนี้คือเฮียตี๋แกบอกว่านะ 1,000% ครับ 1,000% น่ะ มันไม่มาหรอก 1,000% มันไม่มาหรอก คือเลขตัวไหนเนาะ คือว่าเราว่ามันบ่มาหรอก มื้อนี้ครับ เฮียตี๋แกก็ให้เลขเนาะ โค้งสุดท้ายชุดที่ 2 ครับ นี่คือชุดที่ 2 ผมขออนุญาตบอกตัวเลขก่อนครับ เฮียตี๋ครับ แกให้เลข 3 ตัวมาเหมือนเดิมครับ ลองจดไว้ครับ ถ้าหากว่ามักนำ ตัวเลขแรกครับคือ 571 871 372 ครับ นี่คือเลข 3 ตัวบนครับ แต่ถ้าเป็นผมเนาะ ผมมัก 872 มากกว่าแล้ว เฮียตี๋ครับ แกว่า 872 มันดังมาก มันบ่มาดอก แต่ถ้ามานะ มันอาจจะมา 372 นี่แหละ คืออันนี้คือเป็นเลขลับวงในนะครับ ที่ว่าเฮียตี๋แกให้มา ส่วนที่เฮียตี๋แกว่า 1,000% อ่ะ มันไม่มาหรอกครับ คือเลข 47 47 เนี่ย จังไดมันก็บ่มา แต่ถ้ามันจะมานะ มันจะมา 07 87 แล้วก็ 97 นี่คือเลขล่างครับ นี่คือเลขล่าง วงในครับ อันนี้คือวงในได้ ไม่ใช่เลขของเฮียตี๋นะครับ นี่คือวงใน 3 ตัวบน 571 871 372 แล้วก็ 1,000% มันไม่มาหรอกก็คือ 47 ตัวที่มันจะมามากกว่า 47 ก็คือ 07 87 97 นี่ครับคือตัวเลขของเฮียตี๋วงในครับ โค้งท้าย แต่เลข 3 ตัวครับ อย่าลืมไปตัดเล่นนะครับเนาะ ไอ้ 571 เนี่ย อย่าลืมไปตัดเล่น 71 บ้าง 51 บ้าง 871 372 ครับ แต่ผมก็มัก 872 คือว่านะครับ แต่เฮียตี๋แกบอกว่านี่คือเลขวงในโค้งสุดท้ายมา นี่คือเป็นเลขลับวงในจากเฮียตี๋ครับ ที่ว่าแกได้มาครับ รอบที่ 2 มื้อนี้ผมก็จะบอกเลขโค้งสุดท้ายของซ้อเหมือนกันครับ เลขของเมียเฮียตี๋ คือซ้อครับ เพิ่นมักส่วนตัวครับ งวดนี้คือแกชอบ 072 072 ครับ คือวงกลมนะครับ คือ 072 แต่ตัวที่ซ้อแก เพิ่มเติมมาก็ครับก็คือ870 874 052ครับนี่คือตัวเลขของซ้อ แกบอกว่ามีเน้นๆก็คือ072แล้วก็ลองก็คือ870 874 052แล้วก็เลข2ตัวครับล่าง32 38 71 84นี่คือเลขของซ้อครับบางคนครับถามว่าเลขเอียงขึ้นมาหลายหางแต่นอกคือต้องแยกก่อนครับว่านี่คือโค้งสุดท้ายเลขลับวงในของเฮียตี๋และก็โค้งสุดท้ายของซ้อครับคือแฟนเมียของเฮียตี๋ครับ ผมก็เลยเอามารวมกันครับผมประมาณว่าเป็นเลขโค้งสุดท้ายที่ว่าเอามาแบบ ให้ทุกคนได้พิจารณาโค้งสุดท้ายสินะครับ แบบว่าบ่ต้องลงหลายคลิปให้ทุกคนได้สับสนแต่ว่าเอาตัวเลขของแต่ละคน มาเน้นๆให้เลย ถ้าหากว่ามักน้ำครับลองจดไว้ก็ได้เพื่อเปรียบเทียบก็ได้ครับวันที่เลขออกครับมื้ออื่นเลขออกแล้วครับวันที่30ธันวา แต่หากว่ามีคลิปใดครับที่ว่าเลขเข้าเดี๋ยวผมจะเอามาย้อนหลังให้ดูนะครับว่ามีที่ไหนเข้าบ้างแต่จะลงแบบว่าที่ว่ามันจังๆเลยสิครับแต่งวดนี้ครับผมคิดว่าเลขถ้าจะมานะผมคิดว่าน่าจะเป็นเลขแปลกๆแต่เฮียตี๋ครับแกก็บอกนะวงในเขาให้มาคือ47นี่คือ 1,000% เลยไม่ได้มา แกบอกว่ามันเป็นเลข ที่ว่า เขาไม่ให้ออก ตอนแรกผมคิดว่า7447เนี่ยมันมีโอกาสมามากนะครับ ผมคิดตั้งแต่เลขออกหมดแล้วครับเพราะว่าเลข74นี่คือผมให้ต่องวดนะครับเป็นเลขที่ผมให้ต่องวด แล้วก็เลขที่ให้มานี่คือเลขเฮียตี๋แกให้มาครับผมให้วิ่ง7ครับตั้งแต่70 71 72 73 74 75 76 77 78คือผมให้วิ่ง7หมดเลยนะครับไอ้อันนี้คือเลขต่องวดของผมบางคนก็สิว่าเลข เป็นเอาเลขดังของไขมาบอกว่าลองกลับไปย้อนดูนะครับว่าเลขต่องวดของผมนี่หลังจากที่เลขออกปั๊บเลขต่องวดของผมผมให้เลยตั้งแต่วันนั้นเลยครับ เลขต่องวดผมมันมีทุกตัวเลย และกับบังเอิญบางงวดนี่ครับมันตรงกันกับเลขโค้งท้ายของเฮียตี๋ บางคนก็สิว่าผมไปเอาเลขผู้ใดมาเนาะคือมาเลขตรงกันเนาะ ลองย้อนไปดูครับว่าเลข ต่องวดของกบนาครับตั้งแต่หลังจากที่เลขออกปั๊บผมให้มาเลยครับมีทุกตัวเลย ตั้งแต่087เนี่ยผมก็มี067เนี่ยผมก็มี584เนี่ยคือวงผมวงกลมนะครับคือ584คือผมชอบส่วนตัว และก็งวดนี้584ของฝันมาหลายเจ้ามากเห็นไหมครับ74เนี่ยมันอาจจะไม่มา47อาจจะไม่มามันอาจจะมา84 48ก็ได้ครับ เลขของผมที่ชอบเนาะคือ584นี่คือผมชอบส่วนตัว ลองมึงครับ ถึงจะชอบถึงจะมั่นใจบางครั้งมันบ่มาก ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะว่า สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรามาครับ คนบอกเลขนะอยู่นี่แต่คนหมุนนะอยู่นู่นครับ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางครับ อยากให้ทุกคนครับซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะเพื่อสิได้โชครางวัลที่หนึ่งจังๆบ้าง ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางเลขสิออกมากครับ อันดับสุดท้ายที่จะรู้ครับคือเลขออกนะครับ เขาจะได้รู้ว่าเลขของไผเข้าบ่เข้า แต่ส่วนใหญ่ครับเลขของผมครับงวดนี้ครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นเลขใกล้เคียงกันมาก เหมือนกับ 7557 ครับ ทุกคนฝันได้ 057 075 หมดเลย สุดท้ายเลขออก 757 ครับ ก็จะมี 57 งวดนี้ 84 74 ก็เยอะมากครับ 54 ก็เยอะมาก 87 ก็เยอะมากเหมือนกัน แล้วก็งวดนี้ครับ ของเฮียตี๋กับของซ้อเนี่ยแทบจะใกล้เคียงเหมือนกันเป๊ะเลย ผมก็อยากให้เลขที่ว่าผมบอกฝันมาเอามาเล่าให้ฟังให้มันออกนะครับเนาะ แต่ส่วนใหญ่ผมบอกเลยครับว่าผมเน้นเลข 3 ตัวซะส่วนใหญ่ ผมก็ซื้อหลายเจ้าครับ แล้วก็ซื้อแบบลอตเตอรี่ไว้เยอะเหมือนกัน แล้วก็ผู้นั้นก็ฝันดี ผู้นี้ก็ฝันดี ก็เอามาเล่า ผมก็ซื้อไว้เหมือนกันครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนครับ ก็คือผมบ่ฮู้เหมือนกัน แต่งวดนี้ครับเฮียตี๋ครับ แกก็บอกเลขโค้งท้ายมาเนาะ แต่อย่าลืมนะครับว่าเฮียตี๋แกบอกเลข 2 ครั้ง ก็คือตั้งแต่รอบแรกครับวงใน แล้วก็มื้อนี้ครับโค้งท้ายรอบที่ 2 แล้วก็ผมเอาของเฮียตี๋โค้งท้าย แล้วก็ของโค้งท้ายของซ้อครับ เอามารวมกัน อย่าสับสนนะครับว่าเลขมันขึ้นหลายหางแท้ อันนี้ของซ้อ อันนี้ของวงในของแต่ละคนครับ แต่คนที่ซื้อเลขก็คือเฮียตี๋ครับ แกก็ซื้อเยอะประมาณนึงเหมือนกัน อย่าลืมไปตัดเล่นนะครับเนาะ เพราะว่าบางครั้งเน้นเลข 3 ตัวมันบ่มา มันมาเลข 2 ตัวจ้อยอย่างซี้ประมาณนี้ครับ แต่คือว่านะครับ ถ้าหากว่ามักหางใดเฮาก็ค่อยซื้อครับ แต่ถ้าเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับ เหมือนเฮียตี๋แกว่าวงในแกวงกลมมาก็คือ 47 ยังไงมันก็ไม่มาแน่นอน 1,000% ไม่ใช่ 100% นะครับ ไม่ใช่ 100% นะ ก็คือ 1,000% นะครับ มันไม่ออกแน่นอน แต่ว่าผมก็บ่ฮู้เนาะ เขาว่ามันเป็นเลขอีหยังถึงมันบ่ออก ผมคิดว่าผมน่าจะเดาออกอยู่ครับว่ามันเป็นเลขอีหยัง เขาถึงไม่ให้ออกนะ แต่ว่าก็ไม่รู้ครับ ถึงจะบอกว่า 1,000% ไม่ออก มันอาจจะออกก็ได้เนาะ บ่แน่ครับ 47 มันตรงกันกับเลขคนดังครับ แล้วก็ถึงดังบ่ดังครับ แต่ก็อยากให้ออกนะครับเนาะ คือว่าแหละครับ ลองพิจารณาดูครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางครับ โค้งสุดท้ายของเฮียตี๋ และก็โค้งสุดท้ายของซ้อครับ อยากให้ทุกคนได้ซื้อลอตเตอรี่เลยครับ เผื่ออาจจะถูกรางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่ๆ ต้อนรับปีใหม่ก็ได้ หากว่าเลขบ่ได้เข้าครับ ผมจะเอาคลิปย้อนหลังให้ทุกคนดูก่อนครับ ที่ไปที่มา เดี๋ยวเจอกันครับหลังปีใหม่ ขอให้ทุกท่านโชคดีกันหมาน มีความสุข ถูกเลข ถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ รางวัลใหญ่ๆ ทุกคนครับ ได้จับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง และก็ร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผม สวัสดีปีใหม่ 2567 ครับผม